สาวหลิงออมนะคะ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday.
อธิษฐานเร็ว อธิษฐานเป่าเลย เย้ Happy birthday นะคะ คุณหลิงออมนะคะ หลิงออมอยากจะพูดอะไรกับเจ้าความรักทุกคนใน เอ็ม ซี ซี Hall แห่งนี้ไหมคะ รวมไปถึงใน live stream ของเราด้วย อยากจะพูดอะไรไหมคะ
อืมวันนี้ดีใจมากนะคะ รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลย เร็วมากไม่ใช่เร็วมาก เวลาผ่านไปแป๊บยังจำปีที่แล้วที่เราอยู่โรงพยาบาลกันได้อยู่เลย
ใช
ตอนนั้นก็มีความสุขมากๆค่ะ
่
อยู่กันอย่างอบอุ่นนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากๆ เห็นต่างแบบต่างคนต่างมาจากต่างที่ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ยอมที่จะมาเพื่อที่จะมา celebrate วันเกิดของเรานะคะ แล้วก็ร่วมกันมาทำบุญเป็นอีกวันหนึ่งที่หลิงรู้สึกว่ามีความสุขมากๆค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเอิ่มแฟนๆที่ช่วยกันจัดจัดของขวัญให้เราทั้งคู่นะคะ หวังว่าพี่ๆจะได้พักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาค่ะ แล้วก็ขอพูดภาษาจีนนิดนึงได้ไหม然后谢谢你们来泰国这里找我们帮我办庆生会，谢谢你们。哦，谢谢。 <laughs> 谢谢谢谢你们。然后今天我也很开心，希望你们在泰国这这段时间也也会很开心，多去吃美美食，好吧。哦，什么？啊？推推荐推荐吗？呃，泰泰国烧烤，post 一下吧，分享一下，那你可以在这里旅游，OK？ Okay, so thank you all of you for all the um, gift and and wish. I'm really happy you come here and I wish you um, the best. I think this is my happiest month. Thank you all of you guys.
ทำเพื่อพวกเรามาเสมอ แล้วก็ทุกสิ่งที่ทุกคนทุ่มแรงกายแรงใจกับพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณจริง ๆ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ปีนี้เราได้มาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น มีมาจากหลายประเทศมากขึ้น แล้วก็ like thank you so much for always be there for me and always supported us. No matter what happened, you always be there. I I always see you guys and thank you for everything you have done for me, for us. ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับหลิงออมด้วยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามี
ก็พี่หลิงพูดไปหมดแล้วต้องขอบคุณแบบผู้ใหญ่ทุกคนจริงๆทั้งพี่ดิวทีมพี่ดิวทีมพี่นายพ่อแม่พี่พี่พี่แฟนคลับแล้วก็พี่หลิงด้วยที่แบบทำให้เรามาตั้งแต่แบบวันแรกจนถึงวันนี้มันแบบมันไกลมากจริงๆแล้วเราก็เจอแบบหลายสิ่งหลายอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยจนวันนี้เราแบบมาอยู่ตรงนี้มันก็เลยแบบดีใจ <laughs> ที่เราแบบได้อยู่ด้วยกัน
โอ้ รักนะเช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตา นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นความน่ารักนะ ของเอ่อแฟนๆที่ support ทั้งคู่นะคะ เอาล่ะ ให้ซับน้ำตาแป๊บนึงเพราะเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศนี่เขาอุตส่าห์เตรียม